ที่นี่ไทยรัฐทีวี เราสืบค้นข้อเท็จจริง และประมวลชุดความจริงอย่างรอบด้าน จากนั้นเราต่อยอดการรายงานข่าวด้วยเทคโนโลยี IMMERSIVE Graphic ทีมงานของไทยรัฐทีวีจะเปลี่ยนภาพให้กลายเป็นกราฟิกแบบ 3 มิติ พร้อมจำลองเหตุการณ์จริงที่เราไม่สามารถย้อนกลับไปในวินาทีสำคัญนั้นได้ เพื่อให้รายการข่าวของเราทำให้คุณเห็นและเข้าใจข่าวได้ดีที่สุด ที่นี่ไทยรัฐทีวี ทุกข่าวถูกสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการคิดต่างอย่างเข้าใจ เพื่อสร้างปรากฏการณ์ให้วงการข่าวโทรทัศน์ไทย เพื่อคุณ